กินข้าวด้วยกันนะครับ
คือร้านร้านทำวัด
หืม
เพลง
อืม
ร้านทำวัด
แล้วมันเปิดเพลง
โอ้โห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 
กินเสร็จแล้วกินยาเลยเด้อ
อืม
หมอบอกต้องกินเด้อยาเนี่ยห้ามดื้อ
อืม
ห้ามดื้อ
คันดื้อเห็นยังครับมันดื้อ
พอจะจับมัด
อืม
เออเออไปทะเลาะอะไรกันอยู่บนนั้น
ยาฆ่าเชื้อต้องกินให้หมดด้วยเด้
ใช่
ถ้ากินไม่หมดอันตราย
แล้วว่า ยาฆ่าเชื้อถุงหนึ่งอ่ะเออซองหนึ่งอ่ะห้าร้อยน่ะ
ใช่มันแพงอยู่แล้วค่ะยาฆ่าเชื้อ
อย่างดีหรือเปล่าพี่
อย่างดี
อย่างแดงอย่างแดง
อย่างแรง
มันต้องแรงค่ะเพราะว่ามันติดในกระแสเลือดแล้วถ้าเกิดไม่หายนี่ยิ่งเป็นหนัก
อืม
มันจะเน่า
ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียว อืมตัวแบ่งกันแล้วข้าวเหนียวเด้อ อืม ฝนกับตกห้ำเลย
อืม
ข้าวเหนียวแบบ
ได้ยินว่าไอ้เตางอยฝนตกเหรอ
แม่นะ
ที่นี่ไม่ตกนะ
ตกตกมานาน ไปทะเลาะอะไรกันอยู่ข้างบน นั่นแหละแม่มาพ่อมาก็สบายใจอ่ะ
มาเด้อมาเด้อกินข้าว เขาไม่ยอมกินอะไรเลย
ไม่หรอก
กินแต่ว่ากินไม่เยอะ
ตอมใจ ตอมใจ เดี๋ยวนี้อร่อย
แล้วก็เศร้า
อร่อยไหม อืม
บาวนกอร่อยไหมคะ
อะไร
อืม
เห็นไหมว่ามา
วันนี้ไม่มาเท่าไหร่พี่เคซี่ไม่
วันนี้เคซี่ไม่ไม่
คิดถึงใคร
อยู่
อยู่
หรือเปล่าคิดถึงใครหรือเปล่า
อื
ไม่ยิ้มเลยวันนี้เนี่ย
ม
เรื่อยเรื่อย
อืม
อ้าว
อืม
คิดถึงใครหรือ
เออ
พี่นกพี่นกพี่เพชรตัดผมหล่อไหม
เปล่า
รอ
หล่อพี่นกกับพี่เพชรนี่ใครหล่อกัน
พี่นกสิ
มาเด้อมาเด้อทานข้าวค่ะขนมจีนน่าทาน
เบียร์
พี่ต้องตัดตัดร้านไหนผมอ่ะ
มาก
เออตัดแล้วน่ะ
อ๋อ
อยู่ร้านศูนย์ทางเฮา
อืม
อืม
มาด้วยกัน
เนี่ยอ๋อ
ร้านอยากกิน
ขอบคุณครับ
ผู้สาร
กินข้าวกินข้าวแมงงอนมาแล้ว
วันนี้กินข้าวไวนะของเราวันนี้นะ
ตอนนี้เรากินจีน
ปกตินะค่ำๆนะ
อืม
ค่ะ
จะได้ไม่นี่ไงจะได้ไม่อ้วน
เดี๋ยว กินมื้อเดียวเอง
จะได้ไม่อ้วน
อืม
กินเสร็จแล้วต้องขายปลาต้มแล้วนะ
วันนี้กินข้าวเช้า
เอฟ ซี ไม่ไหวแล้ว
อันนี้ข้าวเที่ยงแล้ว
ข้าวเที่ยงกับข้าวเย็น
ใช่ข้าวเที่ยงข้าวเย็นมื้อเดียว
มาเด้อมาเด้อค่ะกินข้าวนะคะ
เราก็สั่ง
เบียร์อร่อยไหมเนี่ย
อ่า
อร่อยมากเลยร้านเนี่ยบอกให้
อืม
อืม เบียร์คิดว่ามันจะเซ็งใช่ไหมเราแยกน้ำมันมา
อืม ใช่
ถ้าแยกน้ำมันจะไม่เซ็งนะ
อืม
ถ้าไม่แยกนะอืดแน่พี่
อืม
คุณบอก เอาสิกันนะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
พอนบอก
ฮ้อนค่ะฮ้อน
พัดลมที่บ้านมีตัวใหญ่แล้วเอามาเปิด
อืมเดี๋ยวปิว
พี่นานา
จ้า
วันนี้คุณหมอท่านใจดี
ว่า
อืมมาดูแขนเนี่ย
เห็นไหม
สองเข็ม
สองเข็ม
ของเค็ม
ท่านแถมให้
อ่า
เพิ่ม
โอ้ น่ารักเนาะ
ว่า
แถมเข็มไหม
แถมไม่เค็มเค็ม
อัน อันแรกที่ไม่เข้าหนังเหนียว
โอ้ my god
แต่หมอสวยๆพี่
<laughs> มีที่ไม่เข้าด้วย
หมอสวยๆประทับใจนี่แหละ
หมอสวย
โอ้โห
แขวนแขวนผ้าอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยที่ไม่เข้าเนี่ย
อืม
เออ ใช่ พี่เพชรมีคาถาอะไรเปล่าคะ
เป็นนกกับน้ำหน่อย ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปทายากินข้าวกินข้าว มา อะไรปลา อันนี้มันอร่อยอ่ะ เอาละ
เอาปลาไหม
ญี่ปุ่นกับจีนเอ้ยญี่ปุ่นกับ ลาว
แสดงว่าพี่เพชรต้องมีคาถาพิเศษ
อืม
บ่อันเพิ่นแท่งบ่ถือเส้นเลือด
อืม
เพิ่นเลยแท่งข่อยไม่แข็งยันเข็มเยอะ
แม่ทอดไก่มาให้
จ้า
คือ
แม่บอกนกเอ้ยแม่ขอแม่
คือเห็นพี่หนูนะเขาว่าคือแกงว่าแกงเห็ดไหม
อยู่ในห้อง อ๋อเห็นอยู่ในบ่ท่านในแกง
อ๋อ
อยู่ในไอ้ มือแกงก็ได้
อืม
เอาบ้าเบียร์
มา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  อาหารญี่ปุ่นกับ
ไม่บอกมา
ข้าวเหนียว
อืม
บ่เข้ากัน
ครับ
อืมมา
เออที่นกถึงมันหรอก
อย่าง
มาเด้อค่ะ มาเด้อกินข้าว
โอ้ผักไก่
ทอดไก่กับทอดหมู
ไก่กินไก่เว้ย
ทอดไก่กับหมู
เอาหมู
ขโมยบอก
เบื่อผัดไก่ใหม่อ๋อไง
ซอสอยู่นี่เด้อ อ่ะถ้วยผู้ใดสิเอาซอสบอกเด้อจ้า ซอสกับถ้วยอยู่นี่
ข้อยกินบ่ได้นะตำหุ่งมาก็เลียวเบิ่งดมเอา
<laughs> ตะลุตน
บ่ต้องกินบ่ต้องกิน
โคเตาก่อน
เกิดทิ้งกระดูกลงข้างล่างเด้อ
ก่อนค่อยกิน
เดี๋ยวมากินกิน
อืม
ตะมวนเนาะ
ติ๋วนี่ปู สองตัวนี่
มาเลยพี่อะไร
กิน อันนี้แซ่บแซ่บ แต่ไปอุดรกินไม่ได้ หิวข้าวหลาย
กินข้าวยังไง
ยัง ข้าวเครื่องไม่ได้กิน โถไม่เห็นงองแงเลยนะโถเนาะ
บ่กินปลาแพ้ปลา อืม อืม
เหรอ
ผักดอง อ่ะ เอาแมงวันแมงวัน
ตา น้องมาส่งหิว
ให้แมงบ้านเรามีแมงวันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
บินไปทั่วเลย
วันนี้ฝนตกแฉะๆนะห้ามลงมาข้างล่างเลยนะ
ใช่ใช่ เอ่อ พี่ ดำแกบอกว่ามันจะแบบมาแบบฝนตกแฉะๆนะพี่นะ
อืม ฝนตกแฉะ
แล้วก็อากาศจะแบบจะร้อนหน่อย
ๆอืม เข้าขา
เอาขาขึ้นเด้อ
ขึ้นแข้งขึ้นขาแล้วแบบ
มันจะมาช่วงประมาณค่ำๆเลย
จะบ่ใส่เบียร์มาแล้วมัน
ๆใช่ใช่
วันนั้นพี่เพชรโดนประมาณนั้น
บอ ฝนไม่ตกมันไม่มาหรอกมันมาตอนฝนตกแฉะๆ เดี๋ยวเกามันนะคะ
โดดที่ไหน
มือสกปรกหมอบอกว่าให้จับขา
เอฟ ซี มาทานข้าวด้วยกันนะคะ มาเด้อมาเด้อคุณโจโจ้
ก๋วยเตี๋ยวโบก อืม
อืมเอาดิ
บ่กินบ่อืม กินแค่กิน
พี่นกถึงข้าวเหนียวปะ เหนียวเนี่ย
อืม
อืมข้าวเหนียวมีพี่นกอ่ะ
อืมว่าสวย
เอาชอบอะไรข้าวบอก มาม่า
พี่เหี่ยวมาเขาว่าไงนั่นน่ะ
ซื้อเป็น
หืม
พี่เหี่ยวมาเขาว่าไง
เดี๋ยวแกไปซื้อของมาค่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวมาต่อให้ ทุกคนหิวใช่ไหม
หิวมาก
อืมมาวันนะ
ได้กินข้าวเที่ยงกันไหมเนี่ย
บอ รีบ
ไปกินลาบเมื่อเช้า
อืมกินแต่เช้านะสายๆ
อืม กินก๋วยเตี๋ยวไปนิดเดียวเองนะ
ได้ยินว่าแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่
อืม
ก๋วยเตี๋ยวลาบ
แบบ
ก๋วยเตี๋ยวลาบแล้วก็ เออ
ต้ม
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 แต่สีเขียวมันเป็นตัวกระตุ้นเชื้ออย่างดีเลยนะ
อืม
กินเข้าไป
ไหวห้อง ไหวห้องอากาศห้องมันเหลือง กินข้าวกันเด้อทุกคนเด้อกินข้าวกันเด้อ
เอาเสียงไรอยู่บ่
แซ่บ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 
มาเด้อมาเด้อ
มาทำมาเลยครับเด้อมาเลยครับ
มาเด้อมาเด้
ดันครับดัน
ค่อยค่อย
อ
ดัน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 
บ่สนใจใครแล้วนะค่อย